มิน่าทำไมจู่ๆบ้านก็ปิดประตู
อืม
ปิดประตูปิดหน้าต่างเปิดหน้าต่างเปิดประตูให้ระมัดระวังทำไมยุงในบ้านอย่างเยอะมิน่า
จริง
มันคือยุงรำคาญ
ใช่ค่ะ
ยุงรำคาญเพราะมันชอบอยู่ในน้ำสกปรกและแหล่งสำคัญของมันคือท่อระบายน้ำแปลว่าขึ้นมาตามท่อ
ถูกต้องแล้ว ใช่
เพิ่งถึงบางอ้อเช้านี้ ขึ้นมาตามท่อเดี๋ยวต้องหาอะไรไปมุ้งอะไรไปอุดตามท่อหน่อยละ
ค่ะ ท่อระบายน้ำนี่แหละในบ้าน
พวกท่อพวกซิงค์นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่มันขึ้นมาได้เนี่ย
ค่ะ ท่อในห้องน้ำอ่ะ อย่างนี้เป็นต้น
ข่าวดีก็คือยุงรำคาญนั้น ไม่ก่อให้เกิดโรคไข้เลือดออกเพราะอันนั้นเป็นยุงลาย
เพราะว่าไม่ใช่ยุงลาย
ยุงลายเนี่ยน้ำสะอาด
ค่ะ
สังเกตได้ ข่าวร้ายก็คือมันเป็นที่มาของไข้สมองอักเสบ
ใช่ค่ะ
อุ้ย
โรคไข้สมองอักเสบเป็นได้จากยุงรำคาญ
เมื่อวานนี้รองอธิบดีกรมควบคุมโรคคุณหมอโอภาสการกวินพงศ์ท่านเปิดเผยนะครับว่าหลายครัวเรือนกำลังประสบปัญหายุงชุม เกิดข้อสงสัยว่าเพราะอะไร ก็ปกติมันเป็นเรื่องปกติในช่วงนี้ที่ยุงชุมเพราะเป็นช่วงรอยต่อหนาวไปร้อน ที่ผ่านมาเป็นช่วงหนาวยุงต่างๆก็จะน้อยลง สาเหตุเพราะเป็นมีแมลงที่เป็นศัตรูยุงไปกินลูกน้ำจนหมดทำให้ประชากรยุงน้อยลง อันนั้นช่วงหนาวสังเกตว่าหนาวเนี่ยยุงจะน้อย แต่พอเข้าสู่เข้าสู่ช่วงฤดูร้อนยุงจะกลับมาเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะช่วงเปลี่ยนฤดู ส่วนใหญ่เป็นยุงรำคาญไม่ใช่ยุงลายจึงไม่ก่อให้เกิดไข้เลือดออกแต่จะก่อให้เกิดโรคไข้สมองอักเสบ แต่ถึงกระนั้นก็ไม่ต้องกังวล
เพราะคุณหมอบอกว่าโรคไข้สมองอักเสบปกติแล้วภาครัฐจะมีการฉีดวัคซีนพื้นฐานให้กับเด็กๆอยู่แล้วนะคะ แต่คุณหมอบอกแม้จะเป็นยุงรำคาญไม่ก่อให้เกิดโรคไข้เลือดออก แต่ก็ไม่ควรประมาท เพราะว่าการถูกยุงกัดย่อมไม่ดี
แน่นอนคัน
<laughs> เพราะฉะนั้น
แล้วก็เนี่ย คันมาก
ใช่คันเป็นตุ่มเนาะค่ะทางที่ดีที่สุดคุณหมอบอกว่าก็ต้องทำยังไงก็ได้ที่จะป้องกันไม่ให้ยุงกัดไม่ว่าจะเป็นการทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงไม่ว่าจะยุงลายหรือว่ายุงรำคาญเนี่ยนะคะมีแหล่งเพาะพันธุ์ในพื้นที่น้ำขังถ้าสามารถกำจัดลูกน้ำยุงได้ก็จะสกัดไม่ให้มันเติบโตกลายมาเป็นตัวยุง
แต่ปัญหาก็คือแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงรำคาญส่วนใหญ่จะพบตามท่อระบายน้ำ
เพราะฉะนั้นจะไปกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ที่อยู่ในท่อระบายน้ำมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายในทางปฏิบัติของครัวเรือนต่างๆคุณหมอบอกดีที่สุดก็คือป้องกันไม่ให้ตัวเองถูกยุงกัด
อ้าว
ทำยังไงก็ได้เพราะว่าท่อระบายน้ำมันก็ควบคุมยากนะคะก็ดูแลตัวเองไม่ให้ยุงกัดแล้วก็ให้ไปหมั่นตรวจสอบบริเวณบ้านว่ามีแหล่งน้ำขังหรือไม่ถ้ามีก็รีบทำลาย
นั่นแหละครับทุกผู้ชมฮะ ก็มีข้อแนะนำมากมายเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นข้อแนะนำที่เกี่ยวกับยุงลาย ใช่ไหมฮะเพราะเป็นกรณีพวกแจกงแจกันในบ้านอะไรอย่างนี้ให้เปลี่ยนน้ำบ่อยๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ที่เกี่ยวกับยุงรำคาญที่มาตามท่อเนี่ยอาจจะมีข้อแนะนำที่ผมเลือกมาให้เนี่ยนะฮะ นั่นก็คือ ทายากันยุง อันนี้กระทรวงสาธารณสุขเขาบอกนะผมไม่ได้พูดเอง
ค่ะ ใช่หนึ่งทอมันคือห้าปอหนึ่งขอหนึ่งทอหนึ่งทอที่ว่าก็คือทายากันยุงค่ะ
ถึงกระนั้นเนี่ยรองอธิบดีกรมควบคุมโรคบอกนะครับว่าเท่าที่ติดตามเฝ้าระวัง ในอีกสองสัปดาห์สองสัปดาห์จากนี้ไป ประเทศไทยจะเข้าสู่ฤดูร้อน ช่วงนั้นยุงลายจะตามมาแล้วล่ะทีนี้
ยุงลายจะเริ่มมาด้วยแล้วก็จะพบมากยิ่งขึ้นในช่วงฤดูฝนนะคะ
ยุงลายเนี่ยเรื่องใหญ่เพราะว่าไข้เลือดออกปีที่แล้วเราเกาะติดทุกสัปดาห์คงจะจำได้นะครับว่าไข้เลือดออกปีที่แล้วปีห้าหก เป็นปีที่มีไข้เลือดออกระบาดหนักที่สุดในรอบยี่สิบปี
ค่ะ
มีผู้ป่วยถึงแสนห้ามีคนตายหนึ่งร้อยสามสิบสองคน
ปีที่แล้ว
ปีนี้คาดว่าคงจะพอประมาณอาจจะเป็นแสนเหมือนกันผู้ป่วยเนี่ยนะฮะ สองเดือนที่ผ่านมายังพบน้อยนะครับประมาณพันรายแต่มันยังไม่ใช่ช่วงของมัน อันนี้ไข้เลือดออก ถามต่อไปมติชนเข้าไปสัมภาษณ์กรุงเทพมหานครเนี่ยน้องไบร์ท ผู้อำนวยการกองควบคุมโรคติดต่อสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร คือแน่นอนตอนนี้คนจะนึกถึงกทมว่ามาฉีดพ่นให้หน่อยได้ไหมไอ้พวกควันอะไรยังไงให้มันตลบอบอวนจับกำจัดยุงหน่อยได้ไหมเพราะมันอยู่ตามท่อเนี่ย
ค่ะ อ่าผอ.
ไม่รู้จะไปกำจัดยังไงอ่ะ
วงวัด ก็บอกนะคะว่ามันนอกจากปัญหาในเรื่องตามท่อต่างๆแล้วมันเป็นช่วงรอยต่อระหว่างฤดูหนาวไปฤดูร้อนแล้วมันเป็นเรื่องของภัยแล้งด้วยคือแหล่งน้ำมันลดระดับต่ำลงและบางแหล่งมันน้ำแห้งขอดช่วงที่น้ำค่อยๆลดลงจนจะแห้งเนี่ย ทางผอ.วงวัดบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ยุงเติบโตได้ดีเพราะฉะนั้นยุงมันก็เลยชุมมากตามบ้านเรือนค่ะ
นั่นแหละฮะตอนนี้เนี่ยยุงรำคาญแม้จะก่อให้เกิดโรคไข้สมองอักเสบแต่ไม่ใช่ว่าจะก่อโรคง่ายๆ เนื่องจากต้องนำโรคจากสัตว์อย่างหมูที่ป่วยไข้สมองอักเสบเอามาแพร่สู่คนอีกทีหนึ่ง พื้นที่กทมไม่เอื้อพูดง่ายๆคือไม่ได้เลี้ยงหมู นะแต่ก็ไม่ควรจะประมาท ส่วนการป้องกันหลายคนคงอยากให้กทมไปฉีดพ่นสารเคมีฆ่ายุง แต่ทางกทมบอกน้องไบร์ท
ว่าต้องเข้าใจก่อนว่าการฉีดพ่นสารเคมีเนี่ยมันจะฆ่ายุงได้ก็ต่อเมื่อสารเคมีนั้นไปถูกตัวยุงจะไปฉีดในบริเวณบ้านของผู้ป่วยเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเนี่ยแต่กรณีนี้ก็ยังไม่พบผู้ป่วยเพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็แนะนำว่าให้กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุง
ซึ่งส่วนใหญ่จะพบในท่อระบายน้ำ
กทมก็ลอกท่ออยู่แล้วนะคะขณะเดียวกันก็ขอความร่วมมือประชาชนด้วยให้ช่วยกันกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงโดยเฉพาะ
โดยเฉพาะท่อเนี่ยนะฮะ
เก็บขยะในแหล่งน้ำไม่ทิ้งขยะลงท่อเพราะว่ามันจะไปขวางทางน้ำแล้วน้ำมันก็จะขังก็จะกลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงนะคะ
นั่นแหละครับเอา ดูท่อระบายน้ำเนี่ยนะครับ ถ้าท่อระบายน้ำไม่ตันระบายน้ำได้ดีจะป้องกันได้ด้วยเนี่ยนะฮะ นี่อันนี้คือเรื่องยุง เราคงพบปัญหาอยู่เช่นเดียวกันเนี่ยน้องไบร์ท
ถูกต้องค่ะยุงเยอะจริงๆแล้วในรถทำยังไงดีคะเอาอะไรอยู่นะ
มีไหม ที่บ้านเยอะไหม มันมาตามไหนวะเนี่ย รถ บี เอ็ม ไม่น่าจะมีท่อระบายน้ำนะ
โดน กัดทุกวัน
หรือไปอยู่ในใช่ไหม น้องไบร์ทบอกท่านผู้ชมเลยเหรอ
ได้ดูที่หน้าพี่ยุทธเนี่ยตอนเช้าเนี่ย
พี่มาอ่านข่าวตอนเช้าเนี่ยดูหน้าพี่เป็นยังไงจะมียุง
สองสามตุ่มแล้วก็ไม่รวมมือรวมแขนนะคะอืมส่วนที่โผล่พ้นออกมาจากเสื้อผ้าโดนหมดค่ะ
คือยุงกัดหน้าแดงเป็นตุ่มมาทุกวันเลย
ค่ะ
เอ๊ะรถ บี เอ็ม มีรถมีท่อระบายน้ำสงสัย
<laughs> หรือยุงเข้าไปได้ยังไง